ซูมชัดๆ เม่ชมพู่เปิดแล้ว หน้าน้องเอบิเกล แก้มยุ้ย น่ารักมาก สมการรอคอยเป็นที่สุด คุณแม่ซุปตา ชมพู่อารยา ได้คลอดลูกสาวแล้วในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมกับเผยชื่อที่มา ชื่ออย่างเป็นทางการที่มาจากพายุ Abigail โดยทั้ง ไอ จี ของชมพู่และน็อตวิศรุตก็ได้โพสต์คลิปเปิดตัวด้วยพายุ จากนั้นตัดเป็นภาพการแนะนำตัวของเบบีตัวน้อย Welcome to the world Abigail ล่าสุดเม่ชมได้โพสต์ภาพน้องเอบิเกลและวันที่ตัวเองอยู่ที่ห้องพัก ทั้งยังมีพ่อน็อตเคียงข้าง โพสต์นี้บรรดาแฟนคลับได้เห็นหน้าน้องเอบิเกลแบบชัดๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักและมีความคล้ายพี่พายุมาก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆ เป็นชื่อน้องว่าเกล